สมุนไพรใบโป่งฟ้าเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยลดไขมันในเลือดสูงลดความดันโลหิตสูงได้ประมาณหนึ่งร้อยต่อหนึ่งเดือนนะท่านผู้ชมและเป็นสมุนไพรในการแก้อาการบำบัดโรคภูมิแพ้ไซนัสแก้ไอและเป็นสมุนไพรในการที่จะมาอยากเลิกบุหรี่อดบุหรี่สูตรอดบุหรี่ชะงัดนักแล สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม
คนสัญจรวันนี้เรามีสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็มานำเสนอสมุนไพร
ครับผม ครับ
และก็ในการบำบัดโรคภัยที่เราจะต้องมาพูดถึง
ใช่ก็หนึ่งก็คือการใครที่อยากอดบุหรี่อยากเลิกบุหรี่
คือ คือ
เออ
ทุกๆคนแหละท่านผู้ชมที่สูบบุหรี่นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วทีนี้อยากเลิกบุหรี่นะครับ
อืม
แล้วก็นะครับก็คือมันก็เป็นแนวทางท่านผู้ชม
เป็นทางเลือกนะครับ
อ่าเป็นทางเลือกแต่คนสัญจรมันอยู่ที่ใจด้วยนะ
เป็น ใช่ใช่อยู่ที่ใจด้วย
อยู่ที่ใจด้วยนะครับ
มันเป็นสมุนไพรทางเลือก อีก
อ่า
อีกโรคหนึ่งก็คือไซนัส
อันนี้มาจากงานการวิจัยแล้ว
ใช่ครับผม
ไซนัสจะหลุดออกมาทั้งยวงคุณจะต้อง ทำกี่วัน
อ่าใช
มีวิธีการทำอย่างไรเอาไอ้ไอ้ที่สามคืออะไรคนสัญจร
่ อีกที่สามนี่คือไขมัน
ลดไขมันในเส้นเลือดของเรา
ใช่ไขมันในเส้นเลือด
และคอเลสเตอรอล
อ่าพวกอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ตัวดีนักละ
แล้วจะไม่ถามหาคือ
ตัวเนี้ย ใช่
คือท่านผู้ชมทราบไหมว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็คือเป็นสโตรกนั่นแหละ
อืม ใช่
หลายๆคนอาจจะบอกว่าสโตรกคืออะไรก็คืออ่าหัวฟาดพื้นในห้องน้องห้องน้ำหรือแม้แต่สนามฟุตบอลหรือแม้แต่สถานที่ทั่วไปคนสัญจร
อืม อืมใช่
คือไขมันในเลือดสูงและเป็นโรคความดันโลหิตสูง
อืม
สมุนไพรที่ว่านี้ก็คือสมุนไพรที่อยู่ด้านข้างๆพวกผมสองคนนะครับสองท่านนี้แหละ
โปร่งฟ้าครับ ต้นโปร่งฟ้า
โปร่งฟ้านะท่านผู้ชมเอา
นี่ ใบของเขาหอมเหมือนแฮกเลยที่ผมดมอยู่
คนสัญจร
อืม
คุณลองส่องฟ้าดูซิ
อ่ามันมันไม่โปร่งเลย
มันเป็นมันเป็นต่อมไขมันใช่ไหม
ใช่ใช่
ต่อมไขมันนะท่านผู้ชม
มันเป็นต่อมไขมัน
ต่อมไขมันนะครับมันจะเป็นเล็กๆเล็กๆนะครับกล้องจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากท่านใดนะครับมีไว้ที่บ้านแล้วเนี่ย
เออในกล้องจะมองไม่เห็นแล้วครับ ปลูกเป็นไม้ประดับแล้วสุดยอดใช้งานคล่องเลย
มีอาจารย์ผมนะท่านปลูกเป็นไม้ประดับแล้วก็ในการแก้ไอได้ด้วยคนสัญจร
อืม นี่ นี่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 
แต่เรามาพูดถึงก่อนพูดถึงหัวหัวข้อที่แก้ไอเนี่ย
ครับ
เรามาพูดถึงหัวข้อใหญ่ๆก่อนดีกว่าเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้
อ่าหัวก้อย ครับผม
นะครับก็คือ
อดบุหรี่
อดบุหรี่ท่านผู้ชมอ่ะอยากทราบใช่ไหม
อยากทราบนะว่า วิธีการของเขาเนี่ยทำยังไง
โอเค
อืม
นะครับทีนี้นะครับ สมมติว่าผมเนี่ย
อืม
เป็นคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วจะจัดหรือไม่จัดแต่ว่าผมก็อยากจะเลิก
ใช่ใช่ใช่ ก็แล้วแต่ ใช่ครับผม
อ้าวคนสัญจรมันมีอย่างนี้นะ
อืม
แล้วผมอยากจะเลิกเนี่ย
อืม
เอ๊ะทำยังไงดีวะเนี่ยก็เอาสมุนไพรชนิดนี้ท่านผู้ชม
ใบแห้งมันใช่ไหม
ใบสดครับ
เอาใบสด
ใช่ที่พูดถึงนี้ใบสดนะครับ
อืม ครับผม
ทีนี้นะครับ เราก็จะนะครับว่าเอาใบสดมาทำอย่างไรก็คือพอเราเด็ดมาสดๆท่านผู้ชม
อืม ครับ
เราก็จะเอามาเคี้ยว
อืม
มาเคี้ยวก่อนสูบบุหรี่ มาเคี้ยวก่อนสมมติว่าผมผมกำลังจะอยากบุหรี่ผมจะเอามวนบุหรี่มาสูบเนี่ยคนสัญจร
อ๋อ อ่า
แต่ว่าผม ไม่ไม่ไม่อยากจะสูบวะไปอย่างเงี้ยนะ
อืม ก็เลยเอา
ก็เอาเนี้ยมาเคี้ยวก่อนเลย
อืม รสชาติเป็นไง
ลูกอมแฮก
เหมือนแฮกเลยใช่ไหม
แฮกจริงๆเลย
เนี่ย อ่า
อ่า
พอเคี้ยวเสร็จเคี้ยวทั้งใบ
แล้ว เคี้ยวทั้งใบเสร็จ
กลืนน้ำไป
กลืนน้ำไปก็ชุ่มคอ
เคี้ยวไปเรื่อยๆอืม
ชุ่มคอมิน่าเขาถึงเป็นยาแก้ไอได้เนาะ เออ
จนแบบกี่ใบกี่ใบ
สองใบพอ
สองใบพอนะ
เนี่ยทีนี้ผม
เคี้ยวจนเหลือแต่กากเนาะ
อ่าผมก็อมไปเรื่อยๆแหละทีนี้พอผมมาสูบบุหรี่ปุ๊บ
อืม
คนสัญจรเชื่อไหมเกิดอะไรขึ้น
เกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
รสชาติมันเปลี่ยน
อ๋อรสชาติของบุหรี่เปลี่ยนไปเลย
รสชาติของบุหรี่มันเปลี่ยนแล้วทำให้อาเจียน
อืมพออืดพออม
ผม พออืดพออมแล้วผมจะอ้วกท่านผู้ชมเป็นอย่างนั้นเลย
เลยแบบเธอคือคือเราต้องต้องทำทุกครั้งที่อยาก
ใช่ คือวันนี้ที่เรามาเสนอกันเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็เงินทองก็หายากนะคนสัญจรเนาะ
คือ อืม ใช่ครับผมหายากมากเลย
แล้วก็ถ้าใครอยากเลิกบุหรี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ใช่
เอา
ทางเลือกนะครับสำหรับใครอยากเลิกบุหรี่อยากอดบุหรี่เมื่อกี้นี้
ทีนี้กี่วันมันจะได้ผล
เออกี่วัน
อ่ะมีบางคนถามว่ากี่วันคุณโจถึงจะได้ผล
ใช่
อยู่ที่ใจของคุณแล้วกัน
ถ้าใจของคุณมั่นก็สามวันก็โอเคแล้ว
คือคุณทำเป็นกิจวัตรประจำวันท่านผู้ชมสมมติว่าคุณอยากบุหรี่แล้วแต่คุณ
ใช่ คุณเดินมาต้นนี้เลย
อ่าคุณเดินมาต้นนี้เลย
อ่า
เอาสักหน่อยวะแล้วคุณมาลองสูบบุหรี่ดู
เดี๋ยว อ่า
ทดสอบเลย
ครับผม
สูบบุหรี่ปุ๊บโอ้โหคนสัญจรเกิดอะไรขึ้น
อืม
อ้วกครับ
อืมไม่อยากโดนบุหรี่
ไม่อยากดูดบุหรี่คือพูดง่ายๆมันลดอาการอยากบุหรี่แล้วก็ถ้าหากท่านใดที่อยากเลิกมันอยู่ที่ใจด้วยแต่
ครับผม อ่าอยู่ที่ใจนะครับ
ถ้าถ้าคุณทำซ้ำๆเนี่ยมันมีงานการวิจัยมาแล้วนะ
อืม
เลิกจริงๆบางคน
คือทำซ้ำๆช่วงเวลาที่อยากบุหรี่ คือมันจะอดได้มันจะลืมไป
คือมันจะลืมไปนะครับเอา
ใช่ อ่า
ทีนี้เรื่องของที่สอง
หัวข้อที่สอง
ไซนัส
โอ้ดังเน่าใช่ไหม
ดั้งเน่า ไม่ใช่ดั้งเน่า
คือไซนัสคือโพรงจมูกอักเสบอะไรกัน
อ่าโพรงจมูกอักเสบเกิดจากนะครับเกิดการอ่าเป็นภูมิแพ้มาก่อนแล้วมีน้ำมูกเกิดจากการพักผ่อนไม่พอ
อ๋อ
นะครับ
ภูมิแพ้เป็นน้ำมูก
แล้วเกิดจากสารเคมีต่างๆที่เอาเราหายใจเข้าไปนะครับแล้วเกิดอาการแพ้ก็ทำให้เป็นไซนัสได้
เรื้อรัง อ่า แพ้ แพ้ประจำแพ้เบื่อเรื้อรังว่างั้นนะ
เขาเรียกว่าอ่าเป็นเนื้องอกด้วย
อืมนั่นครับ
นะครับเนื้องอกในในในโพรงจมูก
ใช่
คือโพรงจมูกอักเสบนั่นแหละท่านผู้ชม
ครับ
เอาวันนี้มีความพิเศษที่โจจะมาแฉ แล้วมาบอกกันเลยว่า
อืม
ใช้วิธีการทำอย่างไร
วิธีการคือ
ใช้ใบหนึ่งที่ใหญ่พอสมควรคนสัญจร
อ่า ใบใหญ่ใบเฉยๆอืม
เอาใบใหญ่ๆเงี้ยเด็ดมาสักหน่อยหนึ่งเป็นให้ท่านผู้ชมได้รับชม
นี่ครับ
ขอโทษนะที่เด็ดไป
นี่ใบใหญ่นี่ครับ
อ่า ผมต้องขอโทษเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาเจ็บปวดเหมือนกัน นะครับ
<laughs>
เอาเรามาใบหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชม
ใบใหญ่
เราต้องเอาใบที่ตากแห้งแล้ว
อ๋อผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้ง
ใช่ตากแห้งแล้วท่านผู้ชมแล้วมันนิ่ม
อืม
นะครับมันนิ่มเนี่ย คือพูดง่ายๆว่ามันถ้ามันนิ่มแล้วมันจะเป็นยังไงคนสัญจร
ครับ
ทราบไหมมันก็จะมวนได้ใช่ไหม
มามวนเป็นบุหรี่ได้
อ่ามันก็จะมวนเป็นบุหรี่อย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับ
แล้วใช้ร่วมกับอะไร
ใช้ร่วมกับใบของกระเทียม
ใบกระเทียมแห้ง
ใบกระเทียมก็แห้งเหมือนกันเอาใบกระเทียมแห้งหนึ่งใบ
ครับ อืม
ท่านผู้ชมต่อหนึ่งมวน
คือเอามวลใส่ข้างในนี้
อ่าอันนี้ก็ไอโปร่งฟ้า
หนึ่งใบ
ก็หนึ่งใบที่ใบที่ใหญ่พอสมควรนะแห้งแล้วใบแห้งของใบกระเทียม
แบบแห้ง ครับผม กระเทียม
หนึ่งใบเหมือนกัน
อืม
เราก็เอาใบของกระเทียมน่ะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆคนสัญจร
อ่า
ชิ้นเล็กๆแล้วก็เอามามวนนะมามวนเหมือนยาสูบนะท่านผู้ชมอ่าถ้าหากท่านใดที่เคยสูบยามวนแล้วเนี่ย
ครับ อืม
อ่าที่แบบว่ายาเส้นน่ะนะ
ครับผม
เอาทำท่าทำทางให้เห็นเลย
อืม
ผมเอาอ่าใบของกระเทียมเนี่ยยัดเข้าไปหนึ่งใบ
ใส่ข้างใน ครับผม
อ่าคือคือคือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เอามาจุดบุหรี่
ดูด
ดูดนะครับ วันหนึ่งให้ดูดประมาณแปดมวน
อืม
ช่วงระยะห่างเนี่ยก็คือช่วงตักจากเช้าลงมาเนี่ย
อืมครับผม
ก็ให้ได้ประมาณชั่วโมงละมวน
แปดมา อ๋อ กี่กี่วันกี่วันดูดอย่างนี้
กี่วันใช่ไหม
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยผมจะดูดแปดมวน
ครับอืม
แล้วดูดอยู่แปดวัน
แปดวัน
ใช่
อ๋อ
หลุดออกมาทั้งยวงท่านผู้ชมอันนี้จากงานการวิจัยแล้วนะ
คือ ไซนัสที่เป็นเนื้องอกข้างในหลุดออกมา
ถูกครับ
อืมน่าครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ วันละแปดมวนท่านผู้ชมมวนละหนึ่งชั่วโมง
ครับผม อ่า
ก็คือชั่วโมงแรกเนี่ยเราสูบไปเลยมันจะได้กี่นาทีก็ช่างมัน
ชั่วโมงละมวนชั่วโมงละมวน
เออมันจะได้กี่นาทีก็ช่างมันอ่าเราสูบแล้วบางคนก็พ่นออกทางจมูก
ครับผม ใช่ใช่ใช่
อ่าที่พ่นได้ก็พ่นไปนะครับ
ครับผม
เอาใครพ่นเป็นก็พ่นออกไปนะครับแล้วจะทำให้นะครับวันละแปดมวน
อืม อืม อืม
แปดวัน
แปดวันหายขาดเลย
หายขาดจริงๆแล้วแล้วหลุดออกมาทั้งยวงอันนี้ผ่านงานการวิจัยแล้วก็มีตำรับตำราเขียนมากมาย
หยุดหลุดออกมาทั้งยวง ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับ
นี่ของดีๆครับเนี่ย
เอาเรื่องของที่สามและคนสัญจรทีเนี้ย
เอาทีนี้พวกที่
ผ่านไป
นอนติดเตียงอัมพฤกษ์อัมพาตล่ะ
คนที่เป็นอย่างนั้นน่ะมันไม่สามารถมันมันถามว่ามันช่วยได้ไหมอัมพฤกษ์อัมพาตมันต้องมีสมุนไพรอีกชนิดหลายๆชนิดคนสัญจรที่ที่จะมาช่วยแต่ก่อนที่คุณจะเป็นสโตรกหรืออัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยก่อนที่คุณจะเดี้ยงอ่ะว่างั้นเถอะเอาเอาพูดแบบชาวบ้าน
อ่า ครับหลายชนิด เออ อืมอืมอืมครับครับ ใช่ใช่
อ่าหยาบๆไปเลยว่าก่อนที่เราจะเดี้ยงท่านผู้ชม
ครับ อ่า
ก่อนที่คุณจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะ
คุณกำลังเริ่ม
อ่าทีนี้เอามาประมาณหนึ่งก้าน
หนึ่งก้านใบนี่แหละครับ
โอ้คนสัญจรเราต้องปลูกไว้หลายต้นนะหนึ่งก้านใบมันก็จะมีสามสี่ห้าเออ
นี่นี่ไอ้นี่เราไม่เด็ดอ่ะไม่เด็ดอ่ะก็จะ
มีประมาณห้าหกใบท่านผู้ชม
นี่ครับ
เราก็จะเอามาต้ม
อืม
จะเป็นใบแห้งหรือใบสดก็ได้ครับผมครับ
สดก็ได้ ต้ม ต้มดื่ม
ทีนี้คนสัญจรทำยังไง
อืม
ต้มเวลา หนึ่งเดือน
อ๋อต้มดื่มหนึ่งเดือน
กินต่างน้ำเลยทั้งวันได้เลย
อ๋อ
ผลจากงานการวิจัยไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายท่านผู้ชม
คือ หนึ่งเดือนในหม้อละหม้อละก้านเลยไหม
ใช่
วันวันละก้าน
วันละก้าน
วันละก้านนะครับต่อหม้อ
วันละก้านท่านผู้ชม น้ำก็ใส่ประมาณสักสองลิตร
อืมสองลิตรเพราะ
ต้มน้ำเดือดก็ สิบถึงสิบห้า นาที
เพราะเราดื่มทั้งวันดื่มต่างน้ำได้
คือเราดื่มตามน้ำได้เลยเย็นก็ดื่มได้แต่อุ่นๆนะจะดีที่สุดนะครับมันจะ
ครับ ใช่ใช่ หนึ่งเดือน
ลดไขมันได้
หนึ่งเดือนลดเลย
ร้อยกว่าคนสัญจร
โอ้โหร้อยกว่าก็ไม่ธรรมดานะเยอะนะ
สมมติว่าคนสัญจรเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นไขมัน
ไขมัน ครับ
เป็นไขมันเป็นความดัน
อืม
สองร้อยกว่า
อืมโอ้ลดร้อยกว่านี่ก็
ภายในเดือนเดียวนะ
อืม
ลดลดลดร้อยกว่านี่ถือว่าเยอะนะ
เยอะดิ
เยอะแต่ว่ามันค่อยๆลดไง
ใช่ใช่
สามสิบวันคุณลดร้อยกว่านี่ถือว่าธรรมดานะ
อ่าปกติเพราะว่าร่างกายของเรารับได้
คนสัญจรถือว่าธรรมดา แต่ว่ามันไม่มีพิษไม่มีอันตรายไง
อ๋อไม่มีผลข้างเคียง
จากงานการวิจัยและในตำรับตำราเขาเขียนไว้นะครับว่า
นี่ สุดยอดเลย
ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อนะครับ
อืม
บุคคลทั่วไปที่อยากลดไขมัน
อ่า
นะครับแล้วก็ลดความดันโลหิตสูง
นี่
ก่อนที่คุณจะล้มหัวฟาดพื้นนะครับ
ใช่หน้ามืดล้มคลืนเลยก็มีเยอะครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกเหมือนกันท่านผู้ชม
ทางเลือกนะครับสำหรับโปร่งฟ้า
หนึ่งเดือน
อืม ไขมันลด
ลดไขมันในเลือดและก็ โรคความดันโลหิตสูงลดร้อยกว่า
ใช่ แล้ว ก็ผมเคยรู้เคยมาแก้ไอก็ได้เนี่ย
ทีนี้นะครับเราก็จะมาเอาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับลดไขมันลดความดันโลหิตสูงเนี่ย
อืม ใช่
เสร็จแล้วนะ
อ่าฮะ
อ้าวทีนี้เรื่องต่อไปแล้วท่านผู้ชมจะเป็นอาอาทิเช่น
แก้ไอ
แก้ไอ
อ่า
คนสัญจร อ่าก็มีนะครับอ่ามีมีแฟนคลับเรานี่แหละนะครับก็เป็นที่นับถือกัน
อ่าครับผม ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่เขาก็เป็นอาจารย์สอนนะนะที่อยู่ในมหาลัยนะครับแล้วทีนี้อ่าท่านเนี่ย
อ่า ครับผม อืม
ก็จะเป็นไอแห้งๆแต่ไม่ค่อยมีเสมหะเสมหะจะแบบใสๆ
อ๋อ ใช่ใช่ คือไอ
ไอไอนี่มีไอหลายแบบนะไอไออย่างนี้ก็มีนะ
เออไอบ่อย
ไอตัวกดแต่แบบไอแห้งๆแบบ มันมันเป็นจนรำคาญน่ะ
แบบไม่มีเหตุผล
แบบไม่มีเสมหะแบบไม่มีเหตุผล
<laughs> ครับ
คืออยากจะไอท่านผู้ชมไม่ใช่ I love you นะ
คือ เหมือนกับไอติดนิสัยอะไรประมาณนั้นแหละ
ใช่แล้วก็ไอบ่อย
แต่คือลักษณะระคายเคืองในคอลำคอก็ไอ
ใช่
แต่เอาเอา
หลัง
ใช้เยอะไหมต้มดื่มเนี่ย
ก็จริงๆแล้วก็ประมาณสองสามใบ
อืม
สองสามใบสมมติว่ามันเป็นใบใบสดใช่ไหมก็ประมาณสักสามใบ
ครับ อืม
แล้วก็ต้มน้ำก็ประมาณหนึ่งลิตร
อืมก็ว่า
นะครับแล้วก็จิบบ่อยๆทั้งวันได้ไม่มีปัญหา
จิบทั้งวันได้ นี่ครับสำหรับ
แต่ถ้าใบแห้ง
อืม
ก็เอาประมาณ หนึ่งใบเนี่ย
หนึ่งใบหรือสองใบก็ได้
เอาลง เอาเอาเอาลงในแก้ว
อืมอ๋อทานแบบเป็นชาไปเลย
นะครับ ทานแบบเป็นชานะครับ
อืม
แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ฟลุปแล้วก็ปิดฝาไว้ท่านผู้ชม
ปิดไว้อืม
ประมาณสักห้านาทีแล้วก็มาจิบ
จิบ
มันก็จะเย็นชุ่มคอมิน่าเขาถึงไปทำแฮก
ใช่ อืม
นะครับเพราะว่ากลิ่นของแฮก
<laughs> กินแฮกเลยแหละครับนี่ครับ
คนสัญจร เออ
เรื่องดีๆความรู้ดีๆนะครับเรามานำมาบอกกัน เพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็ใช่ว่าจะหาง่ายนะ ยากอยู่นะ เพราะว่า
หายากโปร่งฟ้าเนี่ย
อืม ครับผมเพราะว่า
ที่บ้านโจก็มีสามต้นนะที่เราปลูกไว้สามต้น
อ๋อมีสามต้นอยู่ฝั่งโน้นอีกต้นหนึ่ง <laughs> ใช่ใช่
ใช่ฝั่งนู้นก็สองต้นเพื่อนตายไปแล้วสองอ่า
ตายไปแล้วสอง
นะครับ
อ่าเพราะว่า โอ้เราก็
จริงๆแล้วจริงๆแล้วต้นไม้ชนิดนี้เขาชอบแบบแดดจัดก็ได้นะเวลาเราจะปลูกนะครับแดดจัดๆหรือแบบตอนเช้านี่เจอแดดครึ่งวันก็ได้นะครับเขาก็จะชอบมาก
อืม หรือหลับล่ำไรก็ได้ ครับ ใช่ใช่
นี่ก็ต้นเขาโตนะเราขึ้นได้นะเนี่ย
อืม
เหมือนต้นน้อยนา
คือเป็น เป็นไม้ยืนต้น
เป็นไม้ยืนต้นนะท่านผู้ชม
ชนิดหนึ่ง
นี่เวลานั้นเขาจะติดเม็ดแล้วเขาจะร่วงนะท่านผู้ชมเป็นอย่างนั้น
อืม ครับผม สุดยอด
เอาละ
เอามาแนะนำกัน สมุนไพรทางเลือก
นะครับ
ที่เป็นไม้ประดับที่สวยมากเลย
อันนี้ก็คือแก้ไอ
ใช่ใช่
แก้ภูมิแพ้ได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม
ครับผม ตัวเดียวกันเลยต้มดื่ม
ที่แบบ ไอและจามไง
อืม
นะครับ
นี่
แก้หวัดนะครับได้อย่างชะงัดดักแล
ครับผม อืม
สำหรับเย็นนี้ท่านผู้ชมสมุนไพรใบโปร่งฟ้า
ครับ
อันแรกก็คืออดบุหรี่
อดบุหรี่
อันที่สองก็คือไซนัส
ไซนัส
อันที่สามก็คือลดไขมัน
ลดไขมันในเลือด
โรคความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูงหรือ
หลังจากนั้นก็เป็นแก้ไออาทิเช่นแก้ไอแก้หวัดแก้ไข้ภูมิแพ้ท่านผู้ชม
ครับ ใช่ครับผม
อันนี้จิบได้ทั้งวันนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับ
<laughs> ครับผมสุดยอด
สมุนไพรชนิดนี้นะครับก็คือสามารถจิบได้ทั้งวันตามงานการวิจัยนะท่านผู้ชม
ใช่ครับผมตามมหาลัยผมก็เห็นไปเขาเอาไปปลูกเยอะอืม
ถามว่าคนมีท้องจิบได้ไหมจิบได้นะครับจิบได้
ก็ได้นะครับได้ได้ได้
จิบได้เรื่อยๆเพราะว่าเขาเป็นอาอาการเกี่ยวกับทาง
ทางเดินหายใจ
เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับสมุนไพรตัวนี้จิบได้
ครับผม ครับผม <laughs> โอเคครับแจมแจมเลยตัวนี้นะครับโปร่งฟ้า
นะครับผม อืม สำหรับวันนี้นะครับโจฮักนะสารคามและ
ครับ คนสัญจร Channel ครับ
สำหรับใบโปร่งฟ้ากับสรรพคุณที่มากล้นชะงัดนักเล
โปร่งฟ้าครับ สุดยอดครับ
สิบอกให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ